หญิงสาวพบรังไหมผีเสื้อ เธอเฝ้ามองจนกระทั่งพบเห็นรอยปีกขนาดเล็กปรากฏอยู่ที่ผิวภายนอกของรังไหม เธอมองอยู่นานหลายชั่วโมง เห็นตัวอ่อนผีเสื้อพยายามดิ้นรนเพื่อให้พ้นช่องเล็กๆของรังที่หุ้มอยู่ให้ได้ แต่เมื่อไม่สำเร็จเจ้าตัวน้อยก็หยุดเคลื่อนไหว เหมือนยอมรับสภาพว่าคงไม่อาจทำอะไรได้มากกว่านั้น ทำให้หญิงสาวเกิดความสงสารเจ้าตัวน้อยสุดกำลัง เธอจึงหยิบกรรไกรขึ้นมาตัดเปิดรังจนตัวอ่อนสามารถออกมาได้อย่างง่ายดาย หญิงสาวยังคงเฝ้ามองเจ้าตัวน้อยนั้นด้วยหวังว่าอีกไม่นานปีกของมันจะใหญ่ขึ้น คงจะพยุงร่างกายและบินได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผีเสื้อตัวน้อยนั้นต้องเดินและคลานทั้งชีวิตด้วยสภาพร่างกายบวมที่ไม่มีโอกาสจะบินได้อีกต่อไป สิ่งที่หญิงสาวคนนั้นไม่เข้าใจก็คือธรรมชาติอันชาญฉลาดได้กำหนดมาแล้วว่าตัวอ่อนจะออกไปเผชิญโลกได้ก็ต่อเมื่อของเหลวในร่างกายลดน้อยลงจนลำตัวมีขนาดสมดุลกับปีกเท่านั้นจึงจะสามารถลอดออกจากช่องขนาดเล็กของรังได้สำเร็จ และถ้าตัวอ่อนได้ผ่านการดิ้นรนจนถึงเวลานั้นมันจึงจะเติบโตเป็นผีเสื้อที่พร้อมโบยบินได้อย่างอิสระ การดำเนินชีวิตถ้านับตั้งแต่เกิดจนตายจากโลกนี้ไปเราจะเวียนวนอยู่กับการต่อสู้ดิ้นรนที่ทบทวีไม่รู้จักหมดสิ้นยิ่งต่อสู้ดิ้นรนก็จะยิ่งแข็งแกร่งถ้าชีวิตไม่ต้องผ่านอุปสรรคใดๆเลยจึงจะมีแต่ทำให้เราพิการและไม่แข็งแรง ดังเช่นต้นไม้ใหญ่ในป่าหาได้เติบโตขึ้นมาจากการปกป้องคุ้มครองเป็นอย่างดีไม่แต่ที่ยืนอยู่ได้เพราะผ่านการต่อสู้ดิ้นรนทั้งกับดินฟ้าอากาศและต้นไม้อื่นๆเพื่อที่จะอยู่รอดให้ได้ นักกีฬาเก่งๆก็เช่นกันที่เราเห็นเขาอยู่ในสนามแข่งขันก่อนแข่งเขาต้องอดทนต่อการฝึกซ้อมอย่างหนักและเขาต้องรับภาระเพื่อผลของการแข่งขันนั้น จึงถือได้ว่าการดิ้นรนฝ่าฟันอุปสรรคต่างหากที่เป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินชีวิตที่จะช่วยให้เรายืนหยัดอยู่ได้อย่างมั่นคง คนที่เคยประสบความผิดหวังความพ่ายแพ้เปรียบเสมือนเป็นรางวัลชีวิตให้เราไปสู่ความสำเร็จ อย่างไรก็ตามยังมีคนจำนวนหนึ่งต้องพ่ายแพ้ภัยจบชีวิตตัวเองจากโรคนี้ไปเพราะขาดความแข็งแกร่งและไม่มีประสบการณ์พบอุปสรรคมาก่อน ฉะนั้นจงภูมิใจกับการดิ้นรนของท่านเถิดเพราะมันช่วยเราเรียนรู้เติบโตและประสบความสำเร็จได้แม้เราเชื่อว่าความสำเร็จจะมาจากการต่อสู้ก็ตามแต่ถ้าเราต้องการความสุขที่แท้จริงเราคงไม่อาจปฏิเสธจะทำเรื่องต่อไปนี้ข้อแรกเราต้องดิ้นรนเพื่อรับผิดชอบและยืนด้วยตัวเองเราต้องตั้งเป้าหมายการดำเนินชีวิตขึ้นมาและมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายนั้นอย่างจริงจัง เรามักปลอบใจให้กำลังใจคนอื่นเสมอแต่เราไม่เคยดูแลตัวเราเองเลยเราต้องปลอบใจตัวเราเองบ้างนี่แหละที่เราต้องทำ กดติดตามผมด้วยครับ ขอบคุณครับ